ช่วงเวลาแห่งความสุขมาถึงแล้วครับกับโชคทองหมื่นแสนล้านกับกาแฟเขาช่อง ลุ้นโชคดีรับทองคำมูลค่า 10,000 บาท 5 รางวัลทุกสัปดาห์นะครับและจับแจกทองคำมูลค่า 100,000 บาท 1 รางวัลทุกสิ้นเดือนครับและสุดยิ่งใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนครับจับแจกใหญ่ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทฮะรวมรางวัลทั้งหมดทั้งสิ้นจำนวน 137 รางวัลมูลค่า 2,900,000 บาทเอาละครับแล้ววันนี้นะฮะเป็นวันอังคารสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะฮะนั่นหมายถึงว่าเราจะแจกโชคทองครั้งใหญ่มูลค่า 100,000 บาทครับเอาละฮะวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีรับทองคำมูลค่า 100,000 บาทนะครับผมขอเรียนเชิญนะฮะผู้ใหญ่ใจดีมาร่วมแจกความสุขในครั้งนี้ครับเรียนเชิญประธานที่ปรึกษาบริษัทคอฟฟี่เซลจำกัดคุณวิชัยโกอุดมวิทย์นะฮะเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะแจกโชคใหญ่กันแล้วนะฮะ100,000 บาทนะฮะเอาเชิญเจ้าหน้าที่มาด้วยมาเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผู้โชคดีจะเป็นใครมาจากจังหวัดอะไรนะฮะเชิญเจ้าหน้าที่โกยครับมาเลย1รางวัลเท่านั้นนะฮะ และนี่นะครับคือผู้โชคดีประจำเดือนมิถุนายนนะฮะที่จะได้รับทองคำมูลค่า 100,000 บาทไปนะครับ ผ่านไปแล้วนะฮะกับการจับแจกทองคำมูลค่า 100,000 บาทนะฮะแต่วันนี้ฮะเรายังมีการแจกทองคำมูลค่า 10,000 บาทอีก 5 รางวัลนะครับอีก 5 รางวัลนะฮะท่านครับโอเคครับมาโกยเลยครับเจ้าหน้าที่ครับ มา 5 รางวัลและนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาท 5 รางวัลครับ คุณวิชัยครับมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆรายการนิดนึงครับ
ก็สำหรับผู้บริโภคนะครับ ก็ส่งเข้ามามากๆนะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโชคมากครับ
นะฮะถ้าใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะฮะได้รับทองแบบง่ายๆแบบนี้เพียงเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะฮะด้วยลายมือให้ชัดเจนนะครับลงบนกระดาษและติดลงบนฉลากผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่อง 3 in 1 แพ็กเกจใหม่เท่านั้นนะฮะพร้อมส่งชิ้นส่วนมาที่ตู้ปน10 รังสิตปทุมธานี 12130 เริ่มส่งชิ้นส่วนตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ 8 พฤษภาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะฮะทางรายการซุปเปอร์หม่ำเวลา 2 ทุ่ม 15 ถึง 4 ทุ่มทางช่อง Workpoint ครับทองคำ 100,000 บาทอาจเป็นของคุณนะครับกับโชคทองหมื่นแสนล้านกับกาแฟเขาช่อง อย่าลืมติดตามกิจกรรมแจกโชคทองหมื่นแสนล้านกับกาแฟเขาช่องในรายการซุปเปอร์หม่ำนะครับ